ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของน้องลูกแก้วผ่าปัง วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดศูนย์กับหก ฟันศูนย์ เจาะศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์หก แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูดสองกับศูนย์ ฟันสอง เจาะสองศูนย์ สองเก้า เก้าศูนย์ ชุดสามตัว เก้าสองศูนย์ แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดห้ากับเจ็ด ฟันห้า เจาะห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด ชุดสามตัว แปดห้าเจ็ด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูดสามกับสี่ ฟันสาม เจาะสามสี่ สามแปด สี่แปด ชุดสามตัว แปดสามสี่ แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูดเก้ากับสอง ฟันเก้า เจาะเก้าสอง เก้าแปด แปดสอง ชุดสามตัว แปดเก้าสอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ